สวัสดีคุณทุกท่านนะครับกลับมาผมใน Kim sirapop YT วันนี้กลับมาในการรีวิวของนะครับในการรีวิวโน้ตบุ๊ก HP Victus 16 ไม่เกิน 30,000 บาท เชิญรับชมกันได้เลยครับ ครับผมก็กลับมาในการรีวิวของผมนะครับในช่อง Kim sirapop YT นะครับผมในการรีวิวครั้งนี้ครับเป็นการรีวิวโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง HP Victus 16 นะครับรหัส D1213TX นะผู้ชมนะเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งของHP นะครับผมนะก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ถือว่าดีพอใช้ได้พอสมควรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังสเปคกันเลยท่านผู้ชมครับสเปคครับของรุ่นเจ้าตัวนี้นะครับรุ่น HP Victus Gaming 16 นี้นะครับเป็น CPU Intel Core i5 Gen 12 500H นะครับ 12 Core 16 Thread นะผู้ชมนะ CPU ที่ถือว่าแรงพอสมควรนะครับอยู่ในขั้นลำดับที่แรงอยู่นะผู้ชมนะการ์ดจอครับเป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3050 นะครับเป็น4 GB นะผู้ชมนะเป็น DDR6 นะผู้ชมนะแรมนะครับที่ให้มาก็เป็นแรม8 GB DDR5 บัส 4800นะผู้ชมนะให้แถมมา8 GB นะผู้ชมนะแต่ถ้าใช้สำหรับใช้จริงๆก็ต้องใช้แรมนะครับก็คือต้องใส่แรมอีก8 GB นะผู้ชมนะเป็น16 GB นะถ้าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็กินทรัพยากรเยอะมากนะครับในสำหรับการเล่นเกมการในการทำงานนะผู้ชมนะครับพื้นที่นะครับผมนะเป็น M.2 นะครับเป็น Gen 4 นะครับเป็น512 GB นะครับผมนะถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ512 GB นี่นะก็สามารถเพิ่มอัพได้นะผู้ชมนะอัพก็แกะด้านหลังฝาด้านหลังนี่นะผู้ชมนะก็บอกให้งานที่ตัวแทนจำหน่ายเขาแกะให้นะผู้ชมนะ display นะครับเป็นหน้าจอ 16.1 นิ้วนะผู้ชมนะก็เป็น Full HD นะผู้ชมนะหน้าจอถือว่าสวยงามครับเป็น refresh 144 Hz นะผู้ชมนะไม่ธรรมดาผู้ชมนะโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับแถม Windows ด้วยนะครับเป็น Windows 11 Home นะผู้ชมนะPanel Type นะครับก็คือ Panel Type เป็นหน้าจอ IPS นะผู้ชมนะก็เป็นหน้าจอที่แบบว่าเป็นด้านนะผู้ชมนะไม่มีการสะท้อนหน้าจอนะครับผมเวลาโดนแสงโดนอะไรพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมนะด้านซ้ายผมตรงนี้นะด้านตรงนี้นะ มีพอร์ต USB Type A นะผู้ชมนะแล้วก็ด้านขวามีพอร์ต DC นะครับมีพอร์ต LAN นะครับผมแล้วก็มีพอร์ต Type C แล้วก็มีพอร์ต USB Type A อีก 1 อันนะครับผมแล้วก็มีพอร์ต HDMI นะครับผมแล้วก็มีพอร์ตSD card นะผู้ชมนะโอ้โห SD card ถือว่าโน้ตบุ๊กเจ้าตัวนี้มีนะผู้ชมนะแต่ถ้าทางแบรนด์รุ่นอื่นๆอาจจะไม่มีให้แต่ผมว่าชอบตัวนี้ก็คือ HP รุ่นตัวนี้มี Full SD card นะผู้ชมนะก็สามารถใส่เข้าตัวนี้ได้เลยสมมติเนี่ยผมอัดกล้องอย่างนี้นะผู้ชมนะก็คือมี SD card นะผู้ชมนะก็คือผมสามารถดูงานผ่านก็คือหยิบมาปุ๊บเสียบตัวนี้ปั๊บดูงานได้เลยนะผู้ชมนะถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะผู้ชมนะพลังงานในการจ่ายไฟรุ่นตัวนี้นะครับที่ประมาณ 200 วัตต์นะครับผมนะอะแดปเตอร์ของมันเว็บแคมนะครับเป็นเว็บแคมที่อยู่ตรงประมาณตรงนี้นะผู้ชมนะเว็บแคมมัน Full HD นะผู้ชมก็ถือว่าภาพมันก็ยังมีน้อยอยู่แต่ถ้าเราจัดแสงจัดอะไรก็ถือว่าโอเคใช้ได้กล้องตัวนี้ก็สามารถคุยงานผ่าน Zoom คุยงานผ่าน Google Meet ได้ทุกอย่างนะครับก็สามารถเอาไปเรียนออนไลน์ได้ทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมนะพวกนี้สามารถทำงานได้เล่นเกมได้ทุกอย่างครบวงจรเลยท่านผู้ชมนะไฟคีย์บอร์ดนี้มีแค่ไฟสีขาวอยู่นะไม่มีไฟแบบปรับแสงปรับสีไฟ RGB ไม่มีนะท่านผู้ชมนะคือมันเน้นการใช้งานท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เน้นในการสวยงามนะท่านผู้ชมนะก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ถือว่ามีไฟเดียวนะท่านผู้ชมนะไม่เน้นใช้งานก็คือไฟสามารถปิดเปิดได้นะไฟตรงของคีย์บอร์ดนี้ก็คนไหนที่แบบแสบตาใช้ตอนคืนอย่างนี้ก็ปิดไฟได้ท่านผู้ชมนะครับ ดู YouTube นะก็ใช้ได้มากนะครับผมหรือใช้แบบออฟไลน์ก็คือไปดูใช้อินเทอร์เน็ตก็ถือว่าใช้ได้นานเป็นหลายชั่วโมงแต่ถ้าเล่นเกมหรืออะไรก็มันจะดึงสเปคแล้วก็ทำให้คุณภาพของภาพกราฟิกอาจจะไม่เต็มที่แต่ถ้าผู้ชมต่ออะแดปเตอร์ของรุ่นตัวนี้นะครับเล่นนะครับข้างนอกก็สามารถเล่นได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับของผมซื้อแรมนะครับซื้อแรมเพิ่มมาประมาณ8จิกตอนนี้เป็น16จิกตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นี่เป็น16จิกนะผู้ชมนะก็ตอนนี้ก็ไปเช็คราคาได้คือขั้นต่ำผมแนะนำเลยนะครับคนที่ใช้โน้ตบุ๊ก gaming โน้ตบุ๊กทำงานนี่ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นโน้ต gaming ขอแนะขั้นต่ำเลยนะแนะนำ16จิกนะผู้ชมนะในการใส่แรมนะครับเพื่อเต็มประสิทธิภาพในการเล่นเกมในการทำงานหรือใช้ในการดูท่องเว็บในต่างๆมากมาย ในการระบายอากาศของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับคือระบายจากด้านล่างผ่านช่องด้านบนตรงนี้นะครับผมการระบายของเขาคือดีมากครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามา test เสียงของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็คือเสียงลำโพงของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมฟังนี่คือเสียงของโน้ตบุ๊กตัว HP Victus นะครับใน Gaming 16 นี้เราฟังเสียงท่านผู้ชมนะ
Finding life along the way, melodies we haven't played.
หรือว่าเสียงถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมนะก็คือเสียงของโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 นี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะเสียงของลำโพงนะก็คือมันเป็นลำโพงสตูดิโอนะท่านผู้ชมนะสตูดิโอก็คือลำโพงแบบเบสก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เบสนะก็ลองเสียงแน่นมากครับ ครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ของมันชื่อโปรแกรมว่า Omen Gaming Hub นะท่านผู้ชมนะเป็นโปรแกรมที่สามารถดูค่าฐานะ state ของ GPU นะครับผมเลือกโหมดได้จะดูอะไรต่างๆมากมายนะครับดูอุณหภูมิได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะถือว่าดีมากท่านผู้ชมนะในแอปนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์มันนะ CPU ก็สามารถดูได้แรมสามารถดูได้หมดเลยท่านผู้ชมนะ Performance ก็สามารถปรับได้ปรับพัดลมให้เงียบปรับเป็นค่าธรรมดาของมันหรือปรับให้สูงสุดได้สามารถเลือก auto ปรับ max พัดลมได้เลยนะครับในโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 นี้นะครับผม เราจะมาดูอุณหภูมิของโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าอุณหภูมิใช้ได้ครับอุณหภูมิตอนนี้ของ CPU นะตอนนี้นะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่นะ temperature ตอนนี้ต่ำกว่า 38 ก็สูงสุดประมาณตอนนี้61 GPU นะครับ GPU ตอนนี้อยู่ที่ hotspot ครับก็อุณหภูมิอยู่ที่ 41 องศานะครับผมนะ GPU ตอนนี้ 41 องศานะตอนนี้ถ้าเป็น hotspot ก็ 48 องศานะท่านผู้ชมนะ CPU ของ i5 72 นะครับก็ในการเรนเดอร์ไปนะครับก็กี้กดไปอีกนะครับก็ตอนนี้ครับตอนนี้ดูค่านะครับ ก็ทาง CPU Multi Thread ตอนนี้ก็ Disposor ประมาณตอนนี้ 6,000 กว่าท่านผู้ชมนะ 6,100 นะครับ เดี๋ยวจะมาดู Single Thread กันนะครับ Single Thread ก็ดูเป็นผลรวมนะท่านผู้ชมตอนนี้ 600 ประมาณ 75 76 670 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ดีเลยท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่วัดผลมานะครับ Multi Thread ก็ประมาณ 675นะท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่คือสุดของมันนะคือ Single Thread นะครับแล้ว Multi Thread นะครับก็ประมาณ 6,000 กว่าเหมือนกันท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแรงมากนะ12 core 16 thread นะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาการทดสอบในการเรนเดอร์คลิปนะครับผมก็คือเรนเดอร์คลิปเปล่าๆเลยไม่มีการใส่เอฟเฟกต์ในสิ้นเดี๋ยวคลิปประมาณ 15 นาทีในคุณภาพ 4K เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม โอเคไหมครับท่านผู้ชมครับในการเรนเดอร์ของคลิป Premiere Pro ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ในคุณภาพ 4K ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะก็คือทำเวลาได้ดีมากเลยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูในการทดสอบเกมในโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 อันนี้กันนะครับผมครับวันนี้เรามา test เกม Call of Duty 2.0 นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเฟรมอยู่ที่ 45 49 51 นะครับท่านผู้ชมนะเฟรมถือว่านิ่งดีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองดูครับในการลง map เป็นไงบ้างลงตรงที่เล็กๆก่อนแล้วกันนะครับนะเฟรมอยู่ที่ 44 3นะครับในการบินล่อนลงมานะครับท่านผู้ชมนะต้องดูดีๆว่าลงในตรงไหนดีนะเมื่อกี้ตายไปหนึ่งรอบแล้วเมื่อกี้ test ไม่ค่อยดีครับอันนี้เฟรมอยู่ที่ 43ท่านผู้ชมนะ CPU ทำงาน 43.8% นะครับตอนนี้อุณหภูมิ CPU ตอนนี้ 69ท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่เฟรมอยู่ที่ 54 51นะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเฟรมอยู่ที่ แต่นะครับตอนนี้ ก็เฟรมอยู่ที่ 44 49 แล้วนี่คือปรับ high สูงสุดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูว่าปรับ high จริงนะท่านผู้ชมนะครับเรามาดูครับในการปรับนะครับการค่ากราฟิกคือตอนนี้ปรับ high หมดเลยท่านผู้ชมนะนี่คือ quality นะตอนนี้ high หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีคำว่า ต่ำกว่านี้เลยท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคใช้ได้ท่านผู้ชมในเกม Call of Duty 2.0 นะท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ดีเลยนะเกมตัวนี้ นะครับเฟรมอยู่ที่ 60 นะตอนนี้นะโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าอยู่ในอาคารหรือถ้าอยู่ข้างนอกนี้เท่าไหร่ที่เราดู70นะ70 มาละเฟรมถือว่าโอเคนะใช้ได้ท่านผู้ชมนะเกม Call of Duty 2.0 นะครับ test เกม Overwatch 2ท่านผู้ชมนะว่าเล่นโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมกันตอนนี้เฟรมนิ่งมาก 60 เฟรมตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวดูให้ดูเดี๋ยวดูให้ดู VO นะครับผมอันนี้ปรับกราฟิกนะครับก็คือ High หมดแล้วท่านผู้ชมนะเดี๋ยวถ้าเราปรับนี่ปรับ High ท่านผู้ชมนะ คือ frame rate นิ่งมากเดี๋ยวตอนเล่นว่าจะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ60 เฟรมตอนนี้แล้วก็ลองดูกันว่าเล่นตอนเล่นนี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้ปรับ VSync หรืออะไรทั้งสิ้นเลยท่านผู้ชมนะนะครับเฟรมที่60 เฟรมมันนิ่งมากท่านผู้ชมเกมนี้กินทรัพยากรน้อยมาก Overwatch 2ถือว่าโอเคครับเฟรม60 เฟรมท่านผู้ชมนะนิ่งมากเกมนี้มีเกมไหนนิ่งกว่านี้อีกแล้วนะเฟรม ก็ถือว่านิ่งนะท่านผู้ชมนะ แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ <laughs> เพื่อเฟรมนิ่งมาก โดนยิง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  ตายครับ <laughs> อันนี้เล่นไม่ค่อยได้เป็นเลยไม่ได้เล่นเลยไม่เคยเล่นเลยในโอเวอร์2นะทดสอบดูกันว่าเป็นยังไงดูเฟรมลื่นมากนะครับ60 FPS เลยนะนะตอนนี้ เยอะเลยคนเยอะแล้วตอนนี้ <laughs> ขอโทษเกมนี้ครับในเกม Overwatch 2 เกมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับในการถือว่าเล่นเกมถือว่าโอเคใช้ได้นะอันนี้คือปรับสุดนะผู้ชมนะถ้าปรับสุดก็ประมาณนี้นะครับนะผมนะก็ในสำหรับเกมที่เรา test มาผู้ชมนะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม ในการให้คะแนนในโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 ในด้านดีไซน์ถือว่าเต็ม 10 ให้ 8.5 ผู้ชมนะครับว่า ถือว่าสีถือว่าเป็นสีด้านนะผู้ชมนะแต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันสมมติมือเรามันนะผู้ชมนะมันก็ติดง่ายนะผู้ชมนะก็คือมันมากผู้ชมนะก็คือมันเป็นผิวด้านแบบเงาผู้ชมนะก็ถือว่ามันมีสีดำกับสีนี้นะครับนะคือที่สีอะไรน่าเป็นสีโครมน้ำเงินนี่แหละถ้าดูไม่ผิดนะครับแล้วก็ด้านคุณภาพนะครับเต็ม 10 ให้ 9.5 เลยแล้วกันนะก็คือในการใช้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับเต็มประสิทธิภาพดีนะก็คือ CPU ทั้ง CPU ทั้งการ์ดจอหรือว่าเต็มประสิทธิภาพดีในการเล่นเกมหรือในการทำงานต่างๆก็โอเคนะครับก็ถือว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เต็มประสิทธิภาพดีนะครับ อยากรู้ราคากันเลยครับราคาในรุ่นตัว HP Victus Gaming 16 ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่เท่าไหร่นะครับเรามาทายกันดีกว่านะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับราคาอยู่ที่ 25,890 บาทนะผู้ชมนะ ผมจะทำการทิ้งใต้ล่างคลิปให้ในการสั่งซื้อโน้ตบุ๊ก HP Victus Gaming 16 ให้นะครับอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ครับก็คือร้านมีตัวแทนจำหน่ายนะผู้ชมนะก็คนไหนที่ซื้อแรมก็ซื้อฐานตัวแทนจำหน่ายที่ร้านนั่นโดยเฉพาะเลยนะผู้ชมนะ โอเคครับแล้วก็ขอฝากไว้แค่นี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับในการรีวิวครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปในการรีวิวนะครับผู้ชมนะครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรในการรีวิวก็ติดตามชมกันได้นะครับอย่าลืมกด subscribe หรืออย่าลืมดูในชุมชนนะผู้ชมนะเข้าไปดูชุมชนกันได้ครับก็จะมีการอัปเดตต่างๆมากมายในช่อง Kim sirapop YT นะครับนี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกท่านครับ